ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศบนท้องถนนอีกเช่นเคยครับ <laughs> วันนี้ ผมเพิ่งเลี้ยวออกมาจากวัดพนัญเชิงครับ ขับมาตามถนนก็ไม่รู้ว่าถนนอะไร บ้านฮอลันดาลูกศรมาทางนี้ครับ นี่ครับ ก็อยู่ใน ตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณ 12:54 น.ครับ ก็ขับมาตามถนนครับ แบบงงๆครับ เพราะว่า ไม่เคยขับเข้ามาตามตรอกซอกซอยแบบนี้ครับ เคยขับแต่ถนนใหญ่ๆ ไม่ค่อยได้แวะเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะขับบนเส้นทางหลักๆ มันก็เลยจะงงๆครับ เวลาเข้ามาในเขตตัวเมืองที่มีทางที่เราไม่รู้จักครับ หมู่บ้านญี่ปุ่น ก็อยุธยาเป็นเมืองท่องเที่ยวครับ เหมือนเป็นเกาะครับ มันก็จะมีถนนวนๆรอบครับ เส้นเล็กเส้นน้อย แล้วก็มีส่วนมากก็จะเป็นโบราณสถาน แล้วก็มีวัดวาอารามครับ ให้เราได้เข้าไปกราบไหว้ ถนนเส้นนี้ <coughs> ขับออกมา เกาะเรียนซอย 10 ครับ น่าจะเป็นเกาะเรียนซอย 10 ขับมาทางนี้ก็จะเลี้ยวทางหลวงทางเอเชีย เลี้ยวซ้ายเสนา เลี้ยวขวาครับ ไปอำเภอเสนาครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสะพานครับ <laughs> สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ผมก็มากลับรถตรงใต้สะพาน แล้วก็เสนา ทางนี้ไปบางปะอินครับ นี่ครับ ส่วนเสนาก็จะกลับรถข้างหน้าครับ ถ้าตรงไปก็จะไปถนนหมายเลข 32 ถนนสายเอเชียครับ นะครับ ตามป้ายครับ ถนนมันก็จะงงๆหน่อยครับ เพราะมันเป็นถนนซอยเล็กซอยน้อยครับ นู่นครับ สะพานสีฟ้าๆก็คือข้ามแม่น้ำไปแล้วก็ไปออกถนนหมายเลข 32 ครับ ถนนสายเอเชียครับ ส่วนผมก็จะกลับมาทางอำเภอเสนาครับ เข้าเมือง ขึ้นสะพาน ก็คือเป็นแม่น้ำที่เลียบมาข้างๆวัดพนัญเชิงนั่นแหละครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทางแยก เป็นแยก ผมก็จะไปทางอ.เสนาครับ แล้วก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็ไปบางปะอิน ผมจะเลี้ยวไปทางเสนา ตรงนี้เป็นสัญญาณไฟกระพริบ นี่ครับก็จะเป็นถนนเงียบๆครับ เสนา25 กิโลครับผมไม่รู้ว่าพอออกมาแล้วผมก็ขับมาตามถนนก็ไม่รู้ ไปทางไหนครับก็อ่านตามป้ายครับ นู่นครับทางนู้นครับที่ผมมาเมื่อกี้ครับ ถนนบางส่วนใน เมือง พระนครศรีอยุธยาครับเป็นเมืองท่องเที่ยวครับ เป็นบรรยากาศช่วง เที่ยงใกล้จะบ่ายโมงครับของ วันอังคารที่ 17 เดือนพฤษภาคม 2565 ครับบันทึกเส้นทางวันนี้ อบต.สำเภาล่มครับเห็นป้ายอยู่ผมน่าจะอยู่ในเขตของอบต.สำเภาล่มครับมันเป็นถนน ลาดยางมะตอยครับวิ่งสวนเลนที่ขับเลียบมาตาม หมู่บ้านครับ <laughs> ผมก็จะแวะเซเว่นตรงนี้สักหน่อยครับเพื่อที่จะซื้อ วัฒนา 8ก็เป็นถนนสวนทางครับถนนลาดยางมะตอย ที่ผมแวะเซเว่นไปก็ ออกมาเรียบร้อยครับ แถวนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> ก็น่าจะเป็นถนนเลียบเมืองครับ เป็นถนนที่เลียบเมืองไม่ได้เข้าในเมืองครับ ตรงนี้ก็เป็นมัสยิด อิสลามวัฒนา ก็ตรงมาเรื่อยๆตามเส้นทางครับ เป็นบรรยากาศทาง เลียบเมืองพระนครศรีอยุธยาครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเส้นทางจะไป พาไปถึงไหนครับแต่รู้แต่ว่า เขียนว่าไป อำเภอเสนาก็น่าจะ มุ่งตรงไปสู่อำเภอเสนาครับ ตรงนี้เป็น อะไรโรงเรียน วัดพุทธไทยสวรรค์ ผ่านหน้า โรงเรียนวัดพุทธไทยสวรรค์ มาเรื่อยๆครับ ถนนก็เงียบๆโล่งๆครับเป็นถนนตามหมู่บ้านครับ รถก็ไม่ค่อยเยอะครับแต่ว่าก็ต้องระวังครับเพราะว่า เราไม่ชินเส้นทางครับ แล้วก็เป็นถนนในเขตชุมชนก็ต้อง ขับด้วยความระมัดระวังครับ ผมว่าถ้าจะเข้าในตัวเมืองก็ไม่ยากครับมันก็จะมีถนน ให้แวะเข้าไปหลายเส้นครับ หลายด้านครับไม่ อยู่ที่ว่าเราจะ มาจากด้านไหนครับ แต่วันนี้ผมดัน ขับอ้อมเมืองครับเพราะว่า ก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้าในเมืองอยู่แล้วครับ ก็เลยขับอ้อมมาทางนี้ ปกติก็จะขับ ตามถนน สายเอเชียครับหมายเลข32ครับ แต่วันนี้ ก็แวะเข้ามา ขับตามถนนเส้นเล็กๆครับที่ เลียบไปตาม เมืองอยุธยาครับ แถวนี้ก็เป็นบ้านทรงไทยครับ ฟ้าก็ครึมๆครับ นะครับมันก็เป็น สามแยก ผมก็ไม่รู้จะเลี้ยวไปทางไหนก็ เลี้ยวตามรถคันข้างหน้าไปเลยครับ จกเตาถ่าน จริงๆแล้วผมจะไปอเสนาครับแต่ว่า องค์การบริหารตำบลปากกรานบางปะอินบางบาน นี่ไปบางบานครับม.3 ผมไม่แน่ใจว่าเส้นนี้มันไป อำเภอเสนาหรือเปล่า แต่ว่า ไม่รู้ครับเดี๋ยว ไปสักครู่เดี๋ยวถามทางก็ได้ครับว่า เส้นนี้มันจะไปบางบานหรือว่าไปเสนาครับ เพราะเมื่อกี้ไม่มีป้ายครับ วัดกระสาย ผมก็อวดเก่งครับไม่เปิด GPS ครับก็เลย จะลังเลครับงงๆครับหวั่นใจครับว่ามาถูกทางหรือเปล่า มาเจอป้ายเลยครับ เห็นป้ายว่าอเสนา เลี้ยวซ้ายอยุธยาเลี้ยวขวาบางบานตรงไปครับก็ ผมว่าถ้าจะเข้าอยุธยาก็ เลี้ยวขวาไปครับ เมื่อกี้ผมขับอ้อมเมืองมาก็ ผมจะไปเสนาผมก็เลี้ยวซ้ายถ้าตรงไปก็ไปอบางบานครับแต่ว่าผมก็จะไม่เลี้ยวเข้า อยุธยาครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไม <laughs> วันนี้ไม่ได้มาเที่ยวครับโอเค ขับมาตามเส้นทางเฉยๆครับ นี่ครับตรงไปนี่ก็อยุธยาครับ ผมก็เลี้ยวขวาเอ้ยเลี้ยวซ้าย ออกมานอกตัวเมืองครับไปทาง 3263 ครับ อำเภอเสนาครับ อยุธยาก็จะ วิ่งไปด้านหลังครับ สุพรรณบุรี 60 เส้นนี้ก็ ตรงไปอำเภอเสนาครับ ครับ บรรยากาศในแต่ละที่ ย่อมไม่เหมือนกันและในแต่ละวันก็ ไม่เหมือนเดิมครับ ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดี มีความสุข เดินทางปลอดภัยทุกที่ทั่วไทยครับสวัสดีครับ